สวัสดีค่ะ พบกับเบนอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night ประจำค่ำของวันที่ 5 นะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว หลังจากเมื่อวานที่เราคุยกันว่าปัจจัยลบเนี่ยรุมเร้าทองเหลือเกินนะคะ แล้วทองก็สุดท้ายลงมาหลุด 1,800 จนได้นะคะ ถามว่าปัจจัยอะไรที่กดทองสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าเยอะเหลือเกินนะคะ หลักๆมี 6 เรื่อง เรื่องแรกดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าค่ะ เราคุยกันมาตลอดสัปดาห์นะคะ ดอลลาร์แข็งเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยออกมาสัปดาห์นี้รัวๆเลย ทุกตัวออกมาแทบจะเรียกว่าทั้งหมดออกมาดีเกินคาดค่ะ อาทิเช่นอะไรนะคะ อาทิเช่น ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ในวันพุธนะคะ ดัชนี PMI ภาคการบริการนะคะ ในวันถัดไปเมื่อวานล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญค่ะ ก็คือ jobless claim ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ก็ออกมาดีเกินคาดอีกค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจัยนี้เองทำให้ทุกคนก็เริ่มมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะฟื้นตัวแข็งแกร่งนะ บวกรวมกับการกระจายวัคซีนที่คืบหน้าไปมากนะคะ พอดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าก็เป็นปัจจัยแรกเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองคำ 2. สกุลเงินยูโรก็อ่อนค่าลงต่อเนื่องค่ะ ปัจจัยก็เดิมๆค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนเนี่ยเรียกได้ว่าพอมา compare มาเปรียบเทียบกับสหรัฐ ตัวเลขในฝั่งยูโรโซนดูเหมือนจะฟื้นตัวได้ต่ำกว่านะคะ แล้วแถมการกระจายวัคซีนในฝั่งของยูโรโซนก็เชื่องช้าด้วยนะคะ การอ่อนค่าของยูโรก็เลยเป็นเรื่องที่2นะคะที่ยิ่งหนุนดอลลาร์ให้แข็งกดดันทองอีก นอกจากนี้ค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนะคะ เมื่อวานนี้เราคุยกันเนาะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวปรับตัวสูงขึ้น พอยิวระยะยาวปรับตัวสูงขึ้น ก็กดดันทองในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยค่ะ นอกจากนี้โลหะเงินก็ยังลงต่อเนื่องเลยนะคะ ขึ้นแรงวันพฤหัสวันศุกร์วันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงม้วนเดียวจบค่ะ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดทองด้วยเช่นกันนะคะ ในแง่ของ SPDR ก็เป็นปัจจัยที่ 5 ค่ะ เพราะว่าถึงแม้เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อวานนี้ SPDR จะมีการซื้อเข้ามานะคะ แต่ว่าโดยรวมค่ะ Year to date ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันก็ต้องบอกว่า SPDR ยังคงถือครองในแดนลบซะส่วนใหญ่ค่ะ และที่น่าสนใจไม่มากกว่านั้นคือแรงขายทางเทคนิคค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลุด 1,818 ก็ว่าสำคัญแล้วนะคะ มาหลุด 1,800 อีกนะคะ ใครเห็นก็จะเห็นว่ามันเป็นจุด trigger เลยค่ะ เพราะว่านักลงทุนในตลาดค่ะ เขาจะตั้ง เรียกได้ว่าตั้งออเดอร์ล่วงหน้านะคะ เขาเรียกว่า sell stop ค่ะ เป็นการตั้งล่วงหน้าให้มีการใส่ออเดอร์ sell มานะคะ ถ้าหากว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลดลงหลุดระดับดังกล่าว ซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็คือ 1,800 นั่นเอง ปัจจัยต่างๆ นานาค่ะ ก็เลยเป็นปัจจัยที่เรียกได้ว่ากดดันทองค่ะ อย่างเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ เราคุยกันว่าตัวเลข forecast เนี่ยก็ว่าดีแล้วใช่ไหมคะ คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ 830,000 ราย ดีกว่าสัปดาห์ก่อนหน้า แต่ปรากฏว่า actual ออกมาตัวเลขจริงออกมาดีเกินคาดค่ะ ลดลงเหลือแค่ประมาณ 770,000 19,000 รายเองนะคะ นอกจากนี้อีกตัวหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ออกมาจะเป็นคำสั่งซื้อภาคโรงงานของสหรัฐค่ะ ก็สูงขึ้นเกินคาด เพิ่มขึ้นเกินคาด ก็บ่งชี้ว่าภาคการผลิตของสหรัฐฟื้นตัวแล้วนะคะ หลายๆตัวก็ดูเหมือนว่าจะดีทั้งนั้นนะคะ ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือเรื่องของการกระจายวัคซีนนะคะตอนต้นเป็นเกริ่นแล้วนะคะ สหรัฐเนี่ยกระจายวัคซีนได้ดีกว่าฝั่งในยูโรโซนชัดเจนค่ะ อันนี้มาจาก Bloomberg COVID-19 Vaccine Tracker ค่ะ เขา track ดูนะคะว่าทั่วโลกเนี่ยมีการฉีดวัคซีนไปถึงไหนแล้วประเทศไหนเด็ดสุดเร็วสุดก็ต้องบอกว่าประเทศที่เร็วที่สุดคืออิสราเอลค่ะ มีอัตราการฉีดวัคซีนที่รวดเร็วมากนะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยฉีดเปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนของเขาเนี่ยแซงหน้าทุกชาติทั่วโลกแล้วค่ะ รองลงมาก็คืออังกฤษค่ะ อังกฤษเองก็ฉีดวัคซีนได้เร็วไม่แพ้กัน แล้วก็อันดับถัดมาก็คือสหรัฐนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยบลูมเบิร์กเขาก็เลยมีการวิเคราะห์ค่ะว่า ประเทศไหนน่าที่จะสามารถฉีดวัคซีนได้นะคะ ให้กับประชากรในประเทศได้เกิน 75% ของประชากรทั้งหมด ซึ่งปกติงานวิจัยค่ะ การที่จะฉีดวัคซีนจนทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนในอัตราประมาณ 60-70% ของประชากรทั้งหมดนะคะ เขาก็เลยใช้ 75% ของประชากรเนี่ยเป็นเกณฑ์ค่ะ ปรากฏว่าบลูมเบิร์กบอกว่าสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ได้ครอบคลุม 75% ได้ภายในปีนี้ค่ะ ทั้งหมดนะ 75% เนี่ยน่าจะได้ในปีนี้นะคะ ในขณะเดียวกันประเทศที่ดูเหมือนเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าการฉีดวัคซีนอาจจะเชื่องช้ากว่าใครเพื่อนคือแคนาดาค่ะ มีการประเมินจากบลูมเบิร์กนะคะว่ากว่าแคนาดาจะสามารถฉีดวัคซีนได้ครบ 75% นะคะของประชากรทั้งหมดอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเป็น 10 ปีเลยค่ะ ในแง่ของสหราชอาณาจักรค่ะ ถือว่าเป็นประเทศที่ เรียกได้ว่าฉีดวัคซีนได้เร็วเหมือนกันนะคะ มีการคาดการณ์ค่ะว่าสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษจะใช้เวลาเร็วกว่านั้นค่ะ เชื่อได้ว่าอังกฤษจะสามารถฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ให้กับประชากรเกิน 75% ได้ภายในไตรมาส 3 ของปีนี้ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะยุโรปเป็นยังไง ยุโรปส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี เยอรมัน ฝรั่งเศสเนี่ยคาดว่าจะฉีดวัคซีนได้เกิน 75% ของประชากร ต้องใช้เวลาราว 2-3 ปี นี่คือเหตุผลที่ชัดเจนเลยค่ะว่าทำไมตอนนี้ดอลลาร์ถึงแข็งนะคะดูกันค่ะ การฉีดวัคซีนที่เชื่องช้าในฝั่งยูโรโซนก็เลยทำให้ยูโรมีความน่าดึงดูดน้อยกว่าสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องของการกระจายวัคซีน ในแง่ของ SPDR ค่ะ อันนี้เป็น flow นะคะของ SPDR เป็นการถือครองทองคำเน็ตรายวันตั้งแต่วันทำการแรกของปีนะคะ ต่อเนื่องมาจนถึงวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ พบว่า SPDR เขาก็มีการซื้อเข้าบ้างนะคะ มีการถือครองทองคำเพิ่มเข้ามานะคะ ปีนี้เนี่ยวันทำการทั้งหมดก็มีทั้งหมดวันนี้วันที่ 5 ใช่ไหมคะ ทั้งหมดประมาณ 35 วันแล้วนะคะ ปรากฏว่าใน 35 วันนั้นมี 3 วันค่ะที่ SPDR เขามีการถือครองทองคำเพิ่มค่ะ แต่ว่า 2 ใน 3 นั้นเนี่ยเป็นการถือครองทองคำเลเวล 15 ตันขึ้นไปนะคะ ถึงแม้จะถือครองทองคำเพิ่มบ้างนะคะ แล้วก็ถือครองทองคำเพิ่มในระดับสูง แต่ flow โดยรวมค่ะจะเห็นได้ว่า SPDR มีการขายออกมา มีการลดการถือครองทองคำมากซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ นั่นทำให้ flow year to date ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน SPDR มีการลดการถือครองทองคำลงประมาณ 10.9 ตันค่ะ จากระดับ 1,170.74 ตันในช่วงสิ้นปีที่แล้วนะคะ ณ ขณะนี้เมื่อวานนี้นะคะ การถือครองทองคำลดจาก 1,170.74 เนี่ยมาเหลือ 1,159.84 ตัน เพราะฉะนั้น flow ของ SPDR ที่ยังคงไหลออกที่มีการขายออกแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การปรับตัวขึ้นของทองยังเป็นไปอย่างจำกัด เราต้องติดตามเรื่องนี้ต่อนะคะ เพราะว่าถ้า SPDR ยังคงถือครองทองคำลดลง ความน่าดึงดูดในสายตาของนักลงทุนรายใหญ่ในตัวทองคำเนี่ยลดลงแบบนี้ เราก็ต้องระมัดระวังในการถือครองทองเช่นกันค่ะ ทีนี้มาถึงตัวเด็ดแล้วค่ะด้วยความที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐสัปดาห์นี้ออกมาดีเกินคาดหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด 2 ทุ่มครึ่งจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ เป็นตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงานประจำเดือนมกราคมค่ะ ตัวเลขที่ว่าเป็นตัวเลขจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเลยนะคะ คือตัวเลขอัตราการว่างงานนะคะ รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงาน และตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร หรือว่า Non-Farm Employment Change ค่ะ การคาดการณ์ล่าสุดจากเว็บ Forex Factory นะคะ คาดการณ์ว่ารายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานจะเพิ่มขึ้น 0.3% ในเดือนมกราค่ะ ในเดียวกันค่ะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ คาดการณ์ว่าจะดีกว่าเดือนธันวาค่ะ เพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยเกิดการระบาดของโควิด -19 หนักๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้การจ้างงานเนี่ยลดลงถึง 145,000 ตำแหน่งค่ะ พอมาเดือนมกราค่ะ เขาคาดการณ์ว่า ตัวเลขต่างๆที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ตัวเลข Jobless Claim เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้ นักวิเคราะห์หรือธนาคารนะคะมีการปรับเพิ่มนะคะตัว Consensus ตัวเลข Non-Farm เดือนมกราค่ะ อย่างช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานอาจจะเพิ่มขึ้นหลักประมาณ 55,000 รายค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าตัวเลขรอบนี้จะมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น 77,000 ราย ก็ต้องไปดูอีกนะคะว่าออกมาดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาดค่ะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคืออัตราการว่างงานค่ะ คาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานจะทรงตัวค่ะ จะยังอยู่ที่ระดับ 6.7% ตามเดิม ติดตามว่าตัวเลขออกมาดีเกินคาด หรือว่าแย่กว่าคาดค่ะ ถ้าออกมาดีเกินคาด ระวังภาพจำจะชัดเจนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น 2-3 วันนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกก็คือถ้าออกมาดีนะคะ ระวังดอลลาร์แข็งต่อกดดันทอง กลับกันถ้าหากว่าตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาดดอลลาร์ที่แข็งๆอยู่ก็อาจจะกลับมาอ่อนค่าแล้วก็หนุนให้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นได้ คืนนี้สำคัญจริงๆค่ะ สองทุ่มครึ่ง นะคะ อย่าลืมติดตามอย่างใกล้ชิด ถ้าตัวเลขออกแล้วจะฟีดให้ทุกคนได้รับทราบกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะ นี่คือภาพรวมของปัจจัยพื้นฐานจะเห็นได้ว่าปัจจัยพื้นฐานกดทองก็ยังรุมเร้าต่อเนื่องค่ะ แต่เป็นให้น้ำหนักปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ปัจจัยเทคนิคเป็นอย่างไร เมื่อวานนี้เราพูดถึงสัญญาณซื้อใช่ไหมคะ เน้นย้ำกันว่าเมื่อวานนี้สัญญาณซื้อเริ่มมา แต่ว่ายังไม่ 100% ซึ่งท้ายที่สุดแล้วค่ะ แรงขายที่ออกมาก็เยอะมากๆ จนทำให้RSI นะคะ มีการทำโลใหม่ เพราะฉะนั้นณขณะนี้ค่ะ ถ้าใครดูตัว RSI นะคะ ควบคู่ไปกับราคาก็จะเห็นว่า Time Frame 1 ชั่วโมงใน Time Frame 4 ชั่วโมง ยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวชัดเจนค่ะ ที่บอกว่าแรงขายชะลอตัวลงแล้วนะคะ แต่เชื่อว่าวันนี้เนี่ยการดีดตัวขึ้นเป็นตามปกติของกราฟ เพราะอะไร เพราะว่าแรงขายเมื่อวานนี้ทำให้ oscillator ค่ะ หลายๆตัวเลยนะคะ บ่งชี้ว่าราคาอยู่ในภาวะขายมากเกินไปแล้ว ก็เลยเกิดการดีดตัวขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าการดีดตัวขึ้นเนี่ยยังไม่น่าไว้ใจค่ะ อาจจะเป็นการดีดตัวขึ้นระยะสั้น แล้วก็ยังมีโอกาสอ่อนตัวลงนะคะ พอมาดู trend line ก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าณขณะนี้เองเนี่ยทองคำเขาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ downtrend line นะคะ สีแดงๆอันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะประเมินว่าทองคำมีโอกาสดีดตัวในระยะสั้นๆ แต่อยากให้จับตาตามแนวต้านอย่างใกล้ชิดค่ะ อย่างใครที่เก็บได้ที่ 1,784 นะคะ ถือว่า เด็ดมากค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะคะ อย่างที่เบนบอกค่ะ ช่วงนี้ซื้อได้แต่ยังต้องเล่นสั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเตือนกันแล้วนะคะ หลุด 1,800 เนี่ยมีโอกาสลงมาได้ถึงเลเวลนี้ ซึ่งก็ลงมาติดแถวนี้พอดีค่ะ การดีดตัววันนี้ยังแนะนำว่าให้เล่นสั้น เพราะฉะนั้นถ้าดีดขึ้นไปไม่ผ่านโซน 1,818 แนะนำขายทำกำไรค่ะ ถ้าไม่ขายทั้งหมดก็ขายบางส่วนก็ยังดีนะคะ ยกเว้นว่าจะทะลุผ่าน 1,818 ไปได้เนี่ยก็ค่อยถือต่อไปรอขายบริเวณ 1,838 1,844 US dollar ounce ค่ะ ในแง่ของแนวรับนะคะ จะเข้าซื้อเนี่ยแนะนำรอ 1,800 นะคะ ถ้าหลุดเนี่ยให้มารอดูโลเดิม 1,784 และเผื่อไม้เอาไว้ด้วย ถ้าหากว่าทองคำมีการย่อตัวลงมาที่ 1,764 US dollar ounce ค่ะ นี่คือภาพรวมเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานนะคะ ทีนี้มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมารัวๆเร็วๆนะคะ เราเริ่มกันที่ Facebook กันดีกว่านะคะ เบนจะพูดไปด้วยนะคะในระหว่างรอคำถามเนี่ยโซน 1,784 1,780 ถามว่าน่าเข้าซื้อไหมสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวน่าเข้านะคะทยอยเข้าได้แล้วก็โซนนี้เนี่ยจะอยู่ราวๆ 25,400 นะคะ 1764 จะอยู่ราวๆ 25,100 บาทต่อบาททองคำหลุด 1764 แสดงว่าการปรับฐานจะลึกแล้วก็นานกว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหลุด 25,100 หรือ 1764 แนะนำรอก่อนนะคะดีตัวขึ้นไป 1,818 จะอยู่ราวๆ 25,950 ก็ประมาณ 26,000 ค่ะไม่ผ่าน 26,000 ขายก่อนนะคะบางส่วนก็ยังดีนะคะไว้ถ้ายืนเหนือ 1,818 ก็ค่อยถือต่อรอขายแนวต้านถัดไปจะอยู่ราวๆ 26,300 บาทต่อบาททองคำค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีคุณน้ำฝนสวัสดีคุณธนาธรค่ะ สวัสดีคุณเพอร์ล่าหรือเปล่าคะสวัสดีคุณไพจีระสวัสดีคุณวิสารด้วยค่ะ ถ้ายืน 1810 ได้ซื้อ silver ได้ด้วยเลยไหมเบนว่า silver รอก่อนดีไหมคะเพราะว่า silver เนี่ยปกติจะเหวี่ยงค่อนข้างแรงค่ะโดยรวมเป็นมองว่าทั้งทองทั้ง silver ตอนนี้เนี่ยอาจจะดีดขึ้นมาในระยะสั้นแล้วก็ยังมีโอกาสย่อตัวลงต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อพยายามซื้อให้อย่างน้อยๆเนี่ยต่ำกว่า 1,800 ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะรอดู low ด้วยค่ะแถวๆนี้นะคะ 1784 1780 สำคัญแต่สำคัญที่สุดในระยะกลางนี้ก็คือประมาณ 1764 คือถ้าไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสดีดได้แรงค่ะแต่ถ้าหลุด 1764 เบนมองว่ายังต้องปรับฐานอีกนานนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสลงมาลึกกว่านั้นด้วยนะคะสวัสดีคุณจุ๋ยค่ะสวัสดีคุณ Red ST ค่ะติด sell ไว้ 1799 ทองจะลงอีกไหมเป็นว่าดีดสั้นๆวันนี้ค่ะแล้วก็ดีดตัวพักตัวสักระยะยังเป็นการดีดตัวแล้วก็ยังมีโอกาสย่อตัวลงมาต่ำกว่า 1,800 ได้นะคะเพราะฉะนั้นรอปิดโซนนี้นะคะถ้าไม่หลุดไม่มีโลต่ำกว่า 1784 ปิด sell นะคะซื้อคืนนะคะสวัสดีคุณนิชากรค่ะคุณสวัสดีคุณตีค่ะเป็นระบุทองไทยไปแล้วนะคะก็คือโซนนี้ 25,400 นะคะ 1764 คือ 25,100 นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วนะคะ <laughs> วันนี้เราเร็วมากเลยนะคะ สวัสดีคุณพัทเทรดค่ะสวัสดีคุณวานาวิกค่ะ สวัสดีคุณโนชูก้าค่ะสวัสดีคุณพอลล่าเคโพนะคะ สวัสดีคุณคิวคิวค่ะ เป็นว่ายังมีโอกาสจบตรงนั้นแล้วก็ยังมีโอกาสแลบต่ำกว่านั้นด้วยนะคะยังมีโอกาสค่ะเพราะว่าถ้าวัดสัดส่วนแล้วเนี่ยเป็นไปได้หมดนะคะสวัสดีคุณรุ่งนภาค่ะสวัสดีคุณวิภาพรนะคะ สวัสดีคุณปัทมาด้วยค่ะ คืนนี้จะเห็น 1830 ไหมเป็นว่าลุ้น 1818 ก่อนค่ะ ถ้าผ่าน 1818 เนี่ย ดูเหมือนว่าจะผ่าน trend line ด้วยนะคะ แล้วก็ผ่าน Fibo ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ก่อนจะจากกันไปฝากโปรโมชั่นค่ะ วันนี้เราเร็วมากค่ะ แต่รับรองค่ะสั้นๆ แต่ครบแน่นอนนะคะ วันนี้โปรโมชั่นนะคะ วางเงินหลักประกัน 50,000 ซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททอง เทรดออนไลน์ 24 ชั่วโมงได้ด้วยนะคะ แถมยังสามารถเทรด Product ใน TFEX ค่ะ ตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gold Online Futures Gold Futures Set 50 Index Futures Single Stock Futures มีหมดเลยค่ะ ลดค่าคอม 80% ด้วยค่ะ ค่าคอมถูกมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถเข้าเร็วออกเร็ว แล้วก็บริหารพอร์ตการลงทุนได้เป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้ใกล้ตรุษจีนแล้วค่ะ เรามาซื้อทองกันเถอะ ทองถูกด้วยนะคะ มาซื้อทองกันนะคะ คอลเลกชันทอง 96.5% เป็นทองแท่งต้อนรับปีวัวค่ะ ออกแบบโดยหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติหรือว่าครูโตค่ะ มีน้ำหนักให้เลือกตั้งแต่ 0.5 บาทแล้วก็ 1 บาทด้วย หรือใครอยากซื้อของขวัญชิ้นเล็กๆกว่านั้นนะคะ เรามีการ์ดทองด้วยค่ะ มีน้ำหนัก 0.5 กรัม แล้วก็ 1 กรัมนะคะ มีลายเยอะด้วยนะคะ มีทั้งลายวัวปีฉลูแมวกวักนำโชค Angel ช้างพระพิฆเนศแล้วก็พระสังกัจจายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ตอบคำถามก็ส่งมาถามได้ค่ะ เดี๋ยวตอบให้นะคะ คืนนี้ สองทุ่มครึ่งพบกันตัวเลขออกปุ๊บ เดี๋ยวจะฟีดให้ทราบเลยนะคะสำหรับวันนี้ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ